24ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนการไปนรกสวรรค์ของหลวงปู่และพวกที่ทำวิชากับท่านถือเป็นเรื่องปกติธรรมดามากเพราะไปกันจนชำนาญดังนั้นในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่จึงมีคนมากราบขอพึ่งบาร,รมีท่านเป็นจำนวนมากโดยจะมาเรียนถามหลวงปู่ว่าญาติที่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนหรือเมื่อไปทำบุญที่วัดปักน้ำแล้ว ก็จะขอบาร,รมีหลวงปู่ให้อาบุญที่ทำไปช่วยผู้ตายซึ่งหลวงปู่ท่านก็จะสั่งพระเนนหรือแม่ชีที่ทำวิชาอยู่ในโรงงานแต่ไม่ได้อยู่เวรทำวิชาในวันนั้นให้หมุนเวียนออกมาช่วยท่านรับแขกซึ่งหลวงปู่ท่านจะให้นั่งเยื้องกับท่านและพอทานน้ำดีมาทำบุญอุทิศให้ผู้ตายแล้วก็จะมาแจ้งชื่อนามสกุลวันเกิดวันตายและบอกถึงสาเหตุการตายเช่น ตายด้วยโรคอะไรแล้วหลวงปู่ท่านก็จะสั่งงานให้ผู้ที่เข้าถึงธรรมกายที่นั่งเยงื้องๆกับท่านที่มาช่วยท่านรับแขกว่าให้ไปดูซิว่าผู้ตายอยู่ที่ไหนจากนั้นก็เอาบุญไปให้ผู้ตายอีกทั้งยังให้ไปดูว่ามีวิมานสูงกี่ยอดมีบริวารเท่าไหร่และพอเข้าที่ไปตรวจดูเสร็จแล้วพระหรือแม่ชีที่นั่งเยื้องๆหลวงปู่ก็จะตอบรายงานว่าตายแล้ว ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้มีวิมานสูงเท่านั้นเท่านี้เป็นต้นหรือถ้าผู้ตายบางคนทำกรรมหนักมากจนต้องตกไปในมหานรกซึ่งเป็นภพภูมิที่รับบุญที่อุทิศไปให้ไม่ได้หลวงปู่ท่านก็จะให้พระหรือแม่ชีที่มาช่วยท่านรับแขกใช้วิธีพิเศษคือเอาจากแก้วไปคล้องขึ้นมานั่งข้างหน้าหลวงปู่เลยจากนั้นก็ทำการเติมบุญให้กายละเอียด และให้กายละเอียดนั่งฟังสวดพระอภิธรรมอย่างครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านก็ให้คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทนกยูงเอาจากแก้วไปคล้องกายละเอียดขึ้นมาแล้วถามว่าเอ๊ะลูกจันไหนไปดูสิว่าสวดจบแรกได้บุญเท่าไหร่สวดจบที่สองกายละเอียดได้บุญเท่าไหร่กายเขาเปลี่ยนไหมและพอกายละเอียดนั้นมีบุญเพิ่มขึ้นหลวงปู่ ท่านก็จะให้เอากายละเอียดไปส่งในที่ที่พอเหมาะพอสมกับบุญที่เพิ่มขึ้น 25. ตกนรกขึ้นสวรรค์เรื่องนี้มีบันทึกไว้อย่างชัดเจนในบันทึกของพระทิพป,ปริญญาทูกกัลัมพสุตรปร,รินธรรมหอดีตผู้พิพากษาสารอุทธรว่าหลวงจบกระบวนยุทธซึ่งเป็นพ่อตาของจอมพลถนอมกิติขจรเล่าให้ท่านฟังว่า ก่อนหน้านั้นหลวงจบได้ยินผู้คนจำนวนมากร่ำลือกันว่าหลวงปู่วัดปากน้ำพาไปนรกสวรรค์ได้หลวงจบก็เลยพาภรรยาไปวัดปากน้ำบ้างเพราะอยากรู้ว่าพ่อตาที่ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนและพอหลวงจบไปกราบหลวงปู่วัดปากน้ำท่านก็ให้พระหนึ่งรูปและแม่ชีหนึ่งคนที่ได้ธรรมกายนั่งไปดูให้ว่าพ่อตาหลวงจบตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ซึ่งก็พบว่าไปอยู่สวรรค์ชั้นยามาเพราะสมัยตอนเป็นมนุษย์พ่อตาของหลวงจบเคยสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดยายร่มเมื่อหลวงจบได้ฟังดังนั้นก็ตกตะลึงเพราะสงสัยว่าทําไมถึงรู้ได้ขนาดนั้นเพราะหลวงจบไม่เคยบอกเรื่องนี้กับหลวงปู่วัดปากน้ําหรือบอกกับพระและแมช่ชีที่นั่งเข้าที่ดูให้เลยคือพ่อตาของหลวงจบได้สร้างโบสถ์ไว้ที่วัดยายร่มจริงๆและเพื่อให้แน่ใจ หลวงจบก็เลยซักโนนซักนี่ปรากฏว่าพระและแม่ชีที่ได้ธรรมกายนั้นสามารถตอบถูกหมดทั้งทั้ที่ไม่เคยรู้จักหรือรู้ข้อมูลของหลวงจบมาก่อนเลยอีกคราวหนึ่งลุงฉลองม,มีแกวน้อยซึ่งเป็นหลานชายของหลวงปู่วัดปากน้ำเล่าให้ฟังว่าพ่อแท้แท้ของหลวงจบเป็นแขกฆ่าวัวฆ่าควายแต่หลังจากพ่อของหลวงจบตายไปแล้วยี่สิบปี หลวงจบก็ไม่ได้ข่าวคราวของพ่อเลยเพราะแกไม่มาเข้าฝันอะไรใครทั้งนั้นด้วยเหตุนี้หลวงจบก็เลยไปกราบหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ท่านก็เลยสั่งแม่ชีที่ได้ธรรมากายให้นั่งไปดูแม่ชีก็บอกว่าพ่อของหลวงจบไปอยู่ในนรกเพราะตอนเป็นมนุษย์ฆ่าวัวฆ่าควายขายเป็นประจำวันละสามถึงห้าตัวแล้วแม่ชีก็บอกต่ออีกว่า พ่อของหลวงจบชื่อโตรูซึ่งพอแม่ชีพูดถึงชื่อพ่อของหลวงจบเท่านั้นเองหลวงจบก็ร้องไห้แล้วคลานเข้าไปกราบหลวงปู่ทันทีเพราะแม่ชีไม่เคยรู้ประวัติของหลวงจบมาก่อนแต่วิชาธรรมกายที่หลวงปู่สอนแม่ชีกลับทำให้สามารถรู้เรื่องของหลวงจบและบอกชื่อพ่อของหลวงจบได้ถูกต้องด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หลวงจบเกิดความศรัทธาหลวงปู่และวิชาธรรมกายมาก จึงทำให้นับจากวันนั้นหลวงจบเลิกนับถือศาสนาเดิมแล้วเปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธและกลับไปบอกน้องชายที่ชื่ออามัดว่าให้เลิกอาชีพฆ่าวัวฆ่าควายแบบพ่อเสียเพราะกลัวน้องชายตายแล้วต้องตกนรกเหมือนพ่อ26ช่วยผู้ตายขึ้นมาจากนรกลุงสายันสีธนชัยเล่าให้ฟังว่า ตอนแม่ของลุงตายลุงเสียใจมากเพราะคิดไม่ถึงว่าแม่จะตายจากไปเร็วขนาดนี้อีกทั้งยังคิดว่าถ้าแม่หายป่วยแล้วจะรับแม่จากจังหวัดชัยนาทมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพด้วยความเสียใจที่แม่ด่วนจากไปตรงนี้เองทำให้ลุงเที่ยวพยายามเสาะแสวงหาถามพักพวกเพื่อนฝูงด้วยกันว่ามีพระที่ไหนบ้างที่สามารถนั่งทางในไปดู หรือตรวจได้ว่าคนที่ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนจนกระทั่งลุงได้มาเจอเพื่อนคนหนึ่งบอกว่ามีหลวงพ่อรูปหนึ่งอยู่วัดปักน้ำท่านเก่งมากเพราะท่านรู้หมดว่าใครตายแล้วไปอยู่ที่ไหนจากนั้นลุงก็ไม่รอช้ารีบหาทางไปวัดปักน้ำแล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่โดยบอกท่านว่าหลวงพ่อครับผมเป็นห่วงแม่มากแม่ผมตายแล้วไปอยู่ที่ไหนครับ จากนั้นลุงปู่ก็สั่งแม่ชีชั้นว่าเอา้าตรวจให้เข้าหน่อยสิจากนั้นแม่ชีก็นั่งสมาธิเข้าที่ไม่ถึง5นาทีแล้วตอบว่าแม่จะต้องไปนรกแต่ยังไม่ลงนรกเพราะรอการตัดสินอยู่เพราะกรรมจากชาติหนึ่งได้มาส่งผลคือในอดีตชาติแม่ของลุงสายันขั้นกะทิใส่กระทะวางไว้กับพื้นเพื่อเอาไว้ทำกับข้าว แต่ยูยูก็มีไก่ที่เลี้ยงไว้ในบ้านเดินเข้ามาเหยียบทําให้กระทิหหกหมดแม่ของลุงสาย,ยันก็เลยโมโหคว้างไม้ไปถูกขาของไก่อย่างแรงจนมันบาดเจ็บขาบวมมากทรมานอยู่หลายวันจนกระทั่งตายซึ่งพอลุงสาย,ยันได้ฟังดังนั้นก็ทึ่งเพราะแม่ของลุงตายเนื่องจากเป็นมะเร็งที่ขานํำซ้ําขายังมีอาการปวดบวมทรมานมากซึ่งเหมือนกับไก่ ที่ได้รับความทรมานก่อนตายทั้งๆท,ที่ลุงสายันก็ไม่เคยเล่าเรื่องอาการขาบวมอย่างทรมานของแม่ให้หลวงปู่วัดปักน้ำหรือแม่ชีชั้นฟังมาก่อนเลยและด้วยความทึ่งผสมความตกใจนี่เองลุงสายันจึงรีบเรียนถามหลวงปู่ทันทีว่าแล้วกระผมจะช่วยท่านได้อย่างไรครับซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่าต้องเอาบุญไปให้ จากนั้นลุงสายันจึงรีบเอาเงินไปทำบุญสร้างโรงเรียนปริยัตและทำบุญถวายสังฆทานเพื่ออุทิศให้แม่จากนั้นหลวงปู่ท่านก็ให้แม่ชีเอาบุญไปให้เพื่อทำการเปลี่ยนภพภูมิจนพ้นจากนรกและพากายละเอียดของแม่ลุงสายันไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึง 27. รู้ความประพฤติลูกศิษย์ด้วยยาณทัศนะ แม้ในวัดปักน้ำมีพระเนนและไม่ชีจํานวนมากแต่ถ้าลูกศิษย์แอบไปทำอะไรไม่ดีก็ไม่สามารถปกปิดหลวงปู่ได้เพราะท่านรู้ได้ด้วยญาณทัศนะเรื่องนี้ลุงเตชวันมณีวันวรวุธท่านเล่าให้ฟังว่าในครั้งที่ลุงเตชวันเคยบวชเป็นเนนอยู่กับหลวงปู่วัดปักน้ำมีวันหนึ่งที่หลวงปู่ไม่อยู่ลุงเตชวันได้ไปแอบเก็บชมพู่มาเมียวตอนกลางคืน แล้วกัดกินกลืนลงไปด้วยความหิวแต่พอจะกัดลงไปคำที่สองก็คิดได้ว่าเอ๊ะเราจะกินดีไหมนะและพอคิดได้ตอนนั้นก็โยนชมพู่ที่เหลือทิ้งทันทีเรื่องที่ลุงเตชวันแอบกินชมพู่ตอนบวชเป็นเนนนั้น,น,นไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยแต่ก็หนีไม่พ้นญาณทัศนะหรือความอย่างรู้ของหลวงปู่เพราะวันต่อมาขณะที่ลวงปู่ลงรับแขก ลุงเตชวันก็ได้ไปปูอาสนะให้หลวงปู่ตามปกติแต่วันนี้หลวงปู่ได้มองหน้าลุงเตชวันและพอหลวงปู่ใกล้จะรับแขกเสร็จคือเหลือแขกอยู่สองคนคือยายแก่หลวงปู่ท่านก็เอี้ยวตัวมาถามลุงเตชวันซึ่งในขณะนั้นเป็นเนนว่าเมื่อคืนเองไปปีนชมพู่ใช่ไหมวะแม้พอเองกินเข้าไปแล้วนึกขึ้นได้ค่อย <ไป S 1> ทิ้ง แล้วอย่างนี้ทีทก่กลืนกลืนลงไปศีลมันจะเหลือรัอ่วและเมื่อลุงเตชวันฟังดังนั้นหน้าก็ชาทันทีเพราะอาโยมทั้งสองคนนั้นมากเพราะหลวงปู่พูดเหมือนอยู่ในเหตุการณ์เลยแถมหลวงปู่ยังรู้ความคิดทั้งหมดของลุงเตชวันประดุดเป็นตัวลุงเตชวันเองอีกด้วยและนับจากวันนั้นลุงเตชวันก็ไม่กล้าทำผิดอย่างนั้นอีกเลย